สามห้าสองบอก
นี่สองตัวนี้ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมีคุณแม่
เพื่อนเพื่อน
คุณแม่
หนูได้ได้ตัวใดบัด
เมตตาบารมีให้ลูกให้หลาน
เห็นท่าแป้งขึ้นเลยว่ะ
ให้ขึ้นเห็นชัดๆเด้อคุณแม่เด้อลูกหลานทุกผู้ทุกคน
ถ้าเบิ่ง
ให้ถือนำกันหมดทุกผู้ทุกคนเด้อคุณแม่เด้อขอบุญบารมีคุณแม่นี่ล่ะ
อืม ถือลอตเตอรี่แน่ใต้ดินแน่ว่าจะบนแน่ล่างแน่
ให้ บอให้สามตัวท้ายนี่ล่ะ
บ่แป้งนั่นเพราะท่าหลับขึ้นเลยนะท่า
สามตัวท้ายให้ขึ้นหมดทุกคน
ขึ้นกันหมด
ให้ถือนำกันหมดทุกคนนะคุณแม่
ชัดคักก็เบิ่งในหาตัวเหมือนกันนะ
สิได้มาสร้างวัดสร้างพระเพิ่งบุญบารมี
นี่เด็กเบิ่งบ่น่ะ
เอาเอาคือชัดแท้
คุณแม่เด้อค่ะ
ชัดคือหยังนี่กันยัง
คือชัดแท้ขอ
ขอเด้อคุณแม่เด้อขอให้ลูก
ขอทาย
ถ้าอะไรบอกเพิ่นว่าให้เห็นนะนะ
ให้หลาน ให้เห็นชัดๆเด้อคุณแม่
เบ็ดมันเบ็ดมันจะนั่นไปบ่เด้เบ็ดมันถ่ายวิดีโอไว้
ขอบุญบารมีกับคุณแม่เด้อค่ะ
เลยนี่นะอีท่าสองบาท
ลูกหลานทุกคู่ทุกคนให้ถือน้ำกันเมื่อทุกคนทุกคนมาอยู่นี่เด้อคุณแม่เด้อให้ขึ้นชัดๆให้เห็นงามๆ
ผู้ใดท่า ผู้แม่เห็นแล้วล่ะ ตัวไหนห้าสอง
ห้า
เด้อค่ะ
ห้าสอง
ชัดๆเด้อค่ะ
เจ็ดห้าเจ็ดห้าสาม
เด้ อ เอาเห็นบ่เนาะชัดคักบ่บัดนี้
อันเห็นตัวใดค่ะอัน
แต่แต่ผู้เห็นแล้วข้อยสิบ่เห็นหยังเลยซื่อๆอยู่อันนี้
โอ้ยเลขปากกามันสิบ่เห็นค่ะปาน
ตัวน้อยเนาะ
ตัวน้อยแคบคักแคบเนี่ยนะแต่ถ้าก็เลยขึ้นเราขึ้นเลยชัด
หนูหนูก็เห็นสามหาของหนู
อันนี้บ่โอ้นี่ตัวนี้เออจังซี่นี่นี่นี่
แป้งถึงแล้ว
เออเราก็ได้บัดนี้ตัวนี้
คุณยายเห็นตัวอะไร
ห้าสอง
ห้าสองค่ะ
เอาติหนูเห็นสามหา
แซ่บปะ
ห้าสองห้าสามแล้วแต่เพิ่นสิเอา
ห้าสองห้าสามสี่เนาะ
หนูเห็นสามหาชัดชัดแต่หนูยางเขามานี่ยังเห็นอยู่
ข้างล่าง ข้างล่างมันจะเป็นเป็นสามมันบ่ล่ะ
จ้ะ
ข้างล่างบ่เห็นเห็นแต่หา
นี่ล่ะมองคุณยายถูนี่ล่ะหนูเห็นสามห้า
นั่นละมือมือย่ายนั่นเป็นหาสองนั่นเห็นบ่นั่น
นั่นผู้หนึ่งเห็นหาสองผู้หนึ่งเห็นหาสาม
นี่ห้ากับห้ากับสองนี่
หา
ถึงมาที่แรกไปไทยเลย
ให้เห็นชัดๆเด้อเจ้าแม่เอ้ยได้สร้างวัดทำบุญ
น้ำกันทุกคนเอาทุกคน
ห้าสองค่ะ
ถือน้ำกันหมดทุกคน
สบายทองบ่
มาซื้อมาทำบุญน้ำกัน
เห็นอยู่
เออ คุณแม่ คุณแม่บ่ได้ถือมาทุกคนอย่าตัวกันเห็นตัวใดอย่าตัวกัน
แม่นบ่ให้มันตัวนั้น
เออ คันตัวกันเพิ่นบ่ให้เอา
ถ้าเพิ่นมาให้สามตัวเนาะคือบ่ให้สาม
ต้องให้บอกน้ำกันหมดทุกคนผู้ใดเมื่อบ้านใครบอกกันเลยเพิ่นสิมาสั่งบุญมาลีน้ำเพิ่น
บ่ว่าบ่ให้ปิดให้บังเนาะบ่ได้เอาผู้เดียวเนาะ
บ่ให้บางผู้ใดผู้ใด
ตัวเดียวเราลบไปให้บ่น่ะไปแล้วบ่เห็น
เห็นโตดีก็บอกเพิ่น
ยัง
แล้วไปแล้ว
ไปเลย
คือเก่านั่นล่ะนี่เด้
ค่ะลบแล้ว บ่ลบบ่ลบบ่ลบ
อ่า
สามห้า
เอาเจ้าคือเห็นคือข่อยแท้
แน่ในเลี้ยวเข้าไปในโทรศัพท์เป็นสามห้า
เด้อขอสิชายเบิ่ง
โอ้ยกันเลี้ยวไปเลย
เนาะ เห็นคือกันสามหา
ซื้อซื้อ
ข้อยเห็นแต่สามสองข้อยน่ะ
สามห้า
เจ๊ตังก็เห็นสามห้านี่น้องคนนี้ก็เห็นเหมือนกันเลย คุณยายเห็นอะไร เห็นอะไร
ยังบ่ได้เบิ่งนำเพิ่นเลย
ยังไม่ได้เบิ่งเลยค่ะ
เออ
นี่คือ
ข้างล่าง สอง
เออเลี้ยวเห็นสามห้า
ตัวเดียวเห็นสองแปดข่อยบ่
แต่ว่าข้อยเห็นแต่ข้างบน
บ่มีกับเฮ็ดนะหาสองตัวเดียว
อา
ล่างลงมาน่ะสองแปดเห็นบ่ข่อย
มันชัดเนาะมองนี้เนาะ
บ่เป็นตัวเลขเห็นอยู่บ่เป็น
เลขสองแปดก็เลขข้อยข้อยเห็นปีกจับขาเมื่อคืนเนี่ยเอาออกก็บ่ได้
เห็นอยู่ค่ะ
เอาบ่แม่
หลายทั้งปีกขาวปีกแดงปีกดำ
เบิ่งเด้อ
คุณยายได้และบอก
เตรียมสนุกนะเตรียมซะนะ
เห็นบ่
ไป
มันได้เงินแต่เช้านะถูกลอตเตอรี่นะมื้อเช้าน่ะ ได้อีก
ค่อยได้มาเฮ็ดมาสร้าง
อ๋อได้ตัวไหน
เมื่อกี้แอดมินเห็นนะคะสามหาชัดๆเลยยางเข้าไปทายให้เบิ่งแล้วเมื่อกี้
ไปเห็นเลข
ไปว่าเป็นสอง
อ่ะพี่เด้อแป้งบ่ได้ใจค่ะ
อันนี้สอง
เดี๋ยวไปหามาจะซื้อแป้งมาดอก
สอง ตัวนี้
บ่ล่ะเอามาทำบุญน้ำเพิ่น
ข่อยว่าเป็นตัว ตัวนี้เลขสอง
ทำบุญ
เจ้าเห็นเลขสี่บ่บัดนี้
มันบ่หลายตัวค่ะตัวเดียวล่ะ
เจ้าเห็น
อันนั้นสี่นี่
เจ้าเห็น
ตา
นี่สี่นี่
ตัวใด
ไผตามันค่ะ
โอ้ยเลขรางวัลที่หนึ่งที่สองหลายเด้อเด้อน่ะ เห็นบ่นี่
ก็เห็นสามหาว่ะ
ต่างคนต่างเห็นเนาะอืม
เออกันหลายตาเนาะ
แมน
มันก็จะเห็นคือกันเป็นไปบ่ได้
เห็นก็คือกันก็
เพิ่นให้บ่สุคนนี่เนาะให้ให้ไผให้มันไปเอาซื้อไผซื้อมัน
มันก็ถือกล่างถือกบนไปเด้อแม่เอ้ย
คอยสิว่าให้ให้เบิดทุกคนเพิ่นบ่ให้ดอก
อืม
คันให้เบิดทุกคนมักซื้อเลขตัวเดียวกันก็ตายละ
แม่น
บ่ผู้ใดมีโชคจังสิได้นำเพิ่น
แม่นค่ะ
แม่ความเรา
แม่นบ่ หรือผู้เจ้าคิดว่าจังได ก็เห็นกันยังคนละตัว
ให้บ่ทุกคนอยู่แต่ซื้อมันกันหน่อย
หึ อืมแม่นโอ้โหโชคหลายก็โชค
พูดถึงหน่อยถึงไรก็บ่ถึงกับกันดอก
ไปเห็นอยู่หั่นเอาแป้งไปทาอีกเลยจ้ะ น้ำเลย
เอาท่าเลยก็เลยเว้า
ตัวใดน่ะเจ้าเห็นน่ะ ฮะเห็นตัวใด
เห็นเจ็ดเก้า
เบิ่งเกิงอันนี้โนแป้งไปลูก
ไปใดก็นั่ง
มันบ่แม่นแล้วล่ะ
อ้าวคุณยายมาแต่ไส
อยู่ห้วยเพิงนี่ค่ะ
โอ้อยู่ห้วยเพิงไกลๆนี่บ่
แม่ นี่ตัวนี้เป็นเจ็ดได้นางนี่ตัวนี้
หูหูข้าวได้จากมือแล้วมา
ฮะ
หูข้าวได้จากมือแล้วมาจากมือ
ก็ฮู้มาเมื่อวานก็ฮู้ว่านนี่เลยมามื้อนี้
หูเมื่อวานก็มามื้อนี้เลยเนาะมื้อนี้คนหลายเนาะมื้อนี้
แม่น มันมีคนหลายเอ้าเมื่อวานคนหลายบ่แม่นบ่เฮ็ดจังได
โอ้ บ่จักแล้วจักเขาเอาขึ้นได้จากมือเสาก็ฮู้จัก
คน เพิ่นเอาขึ้นได้จักมื้อแล้ว
ค่อยเสาก็ฮู้จักมื้อนี้
มาเมื่อวานนี่ค่ะอืม
บ่
ว่าขึ้นเมื่อวานนี่
คุณยายรูปแล้วบ่
ฮะ
รูปหรือยัง
รูปแล้ว
เอาเจ้าได้ตัวใด
จักรถว่าอัน
ฮะ มักตัวใด เจ้าได้ตัวใดเจ้าค่ะ
บ่มีหาสองค่ะเนาะ
รูปอยู่หนูได้เจ็ดเก้า
บ่
หนูเห็นเจ็ด
รูปอยู่หมองใด
อยู่ในอยู่หาอันหาดเพิ่น
โอ้อยู่หาคนบ่ มารูปอยู่นี่เด้หั่นนี่
คันบ่ถือสองล้านนี่
รูปอยู่นี่เพิ่นห้องมาเบิ่งค่ะเห็นหาสองแต่แต่ข้างล่างนี่มันสองแปด
เอาไปสักก่อนบ่ ข่อยเอาแค่ล้านเดียวน่ะข่อยเอาไปสักก่อนข่อยสิให้เจ้าล้านหนึ่ง
โอ้ เออ
ฮู้อยู่ข่อยสิให้เจ้าสองสิบสองล้านแต่ว่าเอาไปสักก่อน
เออ เออ
คันบ่ถือบ่ต้องมาเอาเงิน
คุณยายเห็นตัวไหนเล่าให้ฟังไหม
ครับผม โอ้หิวน้ำไปไปกินน้ำไป
จับไปเดี๋ยวไปสักก่อน เอาบ่คนละครึ่ง
สามหกบอก
ตามเพิ่นน่ะสุกแล้ว
โอ้จ้ะอ่ะให้โชค
เนี่ยเห็นที่
เห็น
ดีเด้อ
บอกว่าอยาก
แต่เพิ่นว่าสามห้าพุ่นยายเห็นอยู่พุ่นเด้
คันว่าถือเพิ่นก็เอา
บอก
เอามานี่
เอาอันที่เราบอกเมื่อกี้มันสามเจ็ดเด้อันที่เขาว่าว่าขึ้นมาใหม่ๆเขาเห็นห้าเจ็ดสาม เพิ่นบอกสามตัวเห็นห้า
มันบ่มีไผซื้อ
โอ้ห้าเจ็ด
เจ็ดสามคุณยาย
ลอตเตอรี่
สาม
จ้ะ คุณยายเห็นตัวใดก็ สามหกใกล้เคียง ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
ซื้อไปจ้ะสองห้าฮอดสามห้า
มันบ่มีอันตัวเฮาสิซื้อไปซื้อใต้ดินดอก
สามหก
เพิ่นเอาคู่แรกมาถวายเพิ่นบ่มักเอาคู่นี้มาให้แล้วเพิ่นมัก
เอาตัวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเบอร์รองเท้าสามห้าเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะขอถ่ายหน่อยเอ๊ะ ข่อยเห็นสามหาได้เมื่อกี้นี่
นี่อยู่หันข่อยก็เห็นสามห้า
เอาเจ้าก็ข่อยคือเห็นคือกันแต่พี่น้องแอดเห็นสามหาพอดีน้องคนนี้ก็เห็นสามหารองเท้ากับเบอร์สามหา โอ้ยขอให้โชคให้ลาภสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ เพิ่นมักชุดขาวค่ะพี่น้อง เนาะ ค่ะ
ผมมันเบิ่งอยู่ทอนน้อยนั่นผมเห็นห้า
แต่ว่าทอนน้อยแล้วไม่ไปเบิ่งแต่ว่ากำลังสิไปเบิ่งทอน
ห้าสาม
โอ้ทนหน่อยมันห่อนเขาเหรอบ่ไป
น้อย
เอออยู่หน้าต่างมันมันเพิ่นเอาเข้ามาปิดเลยบ่เห็นเดี๋ยว
เบิ่ง โอ
เอามาเมื่อวานนี่บ่
้ค่ะ
เออ
โอ้น้ำมันยังน้ำยังเต็ม
มือวานมือวานนี่มันอยู่หั่นมันเอาลงไมโครมายกแกงหม่องให้
มันต้องมาเบิ่งยามมื้อแลงจักหน่อยบ่มันจังเย็นๆนะ
แล้วมาทุบมาใช้กันบ่
เออเย็นเย็นแต่
มันฮ้อนยามกลางเว็นนะ
ลองเบิ่งเด้อไม้สองทอนคันผมสิมีโชคสองทอนเขาเอิ้นสองวันที่หยัง
โอ้
เออ
เมื่อวาน
อืม
อันอันจะคือว่ามันสั่นโพดไหมคะอันเพิ่นอันหายไปท่อนนึงอยู่บ่ให้จังได
ที่ยี่สิบเก้า มันอาจ
ฮะ
จักสิหายบ่หายผมก็บ่รู้ตัวนั้น
ค่ะ
เพราะว่าไว้พอดมาตอนผมไปเบิ่งทีแรกมันเป็นจังซี่
ค่ะ
ผมไปสังเกตดูว่าไม้นี่ต้องมีผู้ตัด
แม่นบ่
ท่อนหนึ่ง
ทอนหนึงขาดไป
ค่ะ
เออ
แม่นบ่
เนาะค่ะ
มันบ่เห็น
ค่ะ
เพราะว่าเบิ่งไม้มันมันสิค่อยไปทางปลาย
แม่นแม่น
ไทบ้านไทบ้านนั่นว่าเป็นจังซี่
เออชนกันก็บ่เอิ้นบ่ชน
ไท
อืม
ยังชนกันอยู่
บ้านว่า มันล้มลงมันสิมันสิสั่นจังซี่ว่าซั่นกายเจ้าฟังจังซี่
ค่ะ ค่ะ
บัดไปเบิ่งมันตัดมันสิตุ้มลงห้วยเลยมันสิค่อยไปทางทางปลายนะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
ต้องมี
มันก็เลยสิทางไปมันสิสลบลง
เออเพราะว่า ตัวนี้ ขาเพิ่นนี่มันมันซักอยู่ขี้ดินเด้
อันบ้านเฮานี่
ทั้งดากมันสิเงื้องเทะเลอขึ้นเด้ตัวนี้
บ้านเฮาเอิ้นไม้
ค่ะ
เออเงื้องเทะเลอ
แคนอยู่
ค่ะ
ขึ้นมาปีนใหม่ซื่อเด้นี่
ข่อยเฮือนในเฮือนข่อยยังมีเด้
เลยว่าเอาตัวนี้ขึ้น
หนูหนูว่า
ไม้แคนยังเฮ็ดแคน
ปีน
มันหายไปท่อนนึงหนูเบิ่งเดี๋ยวนี้
เออหายไปรอดนึงผมก็ว่าหาย
เนาะ
บ่ฮู้จักนะข่อยว่าเขาว่าแต่
อืม
ค่ะ
เพราะว่าปากมันจะบ่เข้ากันน่ะนะ
แคน
ค่ะ
ปากมันจะบ่เข้ากัน
เฮ็ดตะแคกอยู่ได้
แม่นค่ะ
มันทักนะ
ไม้แคนไม้แคน
แต่ว่าที่ว่าเพิ่นอันที่เขามาเข้าสิงว่าเพิ่น
ยกแปดคนก็บ่ขึ้น
เออ
เจ็บขานี่เห็นเป็นหูจงโป้งเลยเนาะข้างนี้
มันหนัก
อ่านี่ละเนี่ยนั่น
เนาะ ที่ว่าเพิ่นเจ็บขาเนาะคุณตาเนาะ
มือวานมือวานผมก็ว่า
ค่ะ
เฮ็ดจังไดก็บ่ขึ้นจะบ่ฮอดบ่ายสามผมเว้าอยู่เด้
เอาบ่ค่ะ
เออบัดนั้นก็บ่ายสามก็ยังฮอดขึ้นขึ้นมาก็แล้ว
ค่ะ
อืม
บ่ฮอดยามเพิ่นเพิ่นก็
บ่ฮอดน้ำเพิ่นบ่ขึ้น
โอ้ฮอดบะเวลาเวลาที่ขึ้นคือบ่ายสามบ่
ใช่บ่ายบ่ายบ่ายสามกว่าๆอยู่
โอ้
แม่น
บ่ถึงเวลาเพิ่นก็บ่ให้ขึ้น
เออขึ้นเรียบร้อยบ่ายสามกว่าแล้ว
นั่นละบ่ายสามหานาทีนั่นแหละซื้อรถหาสาม
เออ อืม
หนูเห็นสามห้าว่างั้น
เริ่มสองสองเริ่มจะขึ้นมาได้ก็สองโมงกว่าสองโมงสามสิบนี่เพื่อเอาขึ้นมาตั้งอยู่สูงได้ก็สิเข้าสาม
ค่ะ
เออ ค่อยว่าบ่ขึ้นดอกฉันบ่ฮอดบ่ายสามเท่านั้นก็เลยว่า
อันของเจ้าจดจื้อซื้อข่อยได้ข่อยบ่จื้อซื้อเจ้าบ่ได้
เออพ่อใหญ่วันตานี่
เสือนเจ้าสิเอิ้นพ่อใหญ่คือว่าอ้ายวัดตาของก็บ่กองเสีย
อืม
บรรยากาศภายในวัดค่ะพี่น้อง บรรยากาศภายในวัดเนาะเพิ่นกับพากันมาขายลอตเตอรี่ไหมค่ะ มากมายผู้ใดอยากได้โชคนะพรุ่งนี้ รวยรวยรวยค่ะ
ค่ะมื้อนี้กะแอดก็ได้พาพี่พาน้องมาไหว้เจ้าแม่ตะเคียนแล้วเนาะค่ะ เจ้าแม่ตะเคียนน่ะก็คือท่อนใหญ่มากมากเลยค่ะพี่น้องแล้วก็มีฮากนำเนาะค่ะ คล้ายๆหงอนพญานาคนะคะพี่น้อง แต่ว่าในลักษณะที่เห็นคุณตาเพิ่นเล่าคือเจ้าแม่เพิ่นเจ็บขาเนาะค่ะ มันสิมีหูอยู่ข้างอัน ข้างซ้ายไหมค่ะ ข้างซ้ายเนาะก็คือว่าเพิ่นนั้นถูกเผานี่แหละค่ะพี่น้อง จากที่แอดฟังนะคะ แล้วก็เจ้าแม่เพิ่นมักชุดขาวเด้อพี่น้องคันผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปของช่องเจ๊ตังแล้วก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ร่ำๆรวยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จังใดเจ๊ตังก็สิพาพี่พาน้องมา ช่องตัวเลขเบิ่งอีกค่ะ งวดนี้ก็ขอให้พี่น้องสุกูสุคนรวยรวยรวยเด้อค่ะเด้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเจ๊ตังนำในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ตังเนาะ จะได้พามาหาเจ้าแม่กราบไหว้เจ้าแม่นะคะ ขอโชคขอลาภอีกนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ